อย่างที่กราบเรียน ยังอยากจะอยู่กับบรรยากาศ สามสิบ กันยา หนึ่ง ตุลา
อืม
สามสิบ กันยาก็คือวันเกษียณของข้าราชการ วันที่ หนึ่ง ตุลาก็คือ จุดเปลี่ยนในชีวิตของใครหลายๆคนนะครับ
ค่ะ
เมื่อวาน สามสิบ ตุลาเออสามสิบ กันยา
สามสิบ กันยาวันสุดท้ายไง
นอกจากมีพิธี รับมอบส่งมอบตำแหน่งผบตรระหว่างบิ๊กแป๊ะกับผบ.ปัด
ค่ะ
ที่กองบัญชาการสอบสวนกลางก็มีพิธีส่งมอบรับมอบตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
คนใหม่
ระหว่างระหว่าง บิ๊กทินกับบิ๊กต่อ
อืม
บิ๊กทินก็คือ
ค่ะ
ก็คือพลตำรวจโท สุทินทรัพย์พ่วงทรัพย์พ่วงทรัพย์พ่วง
สุทินพ่วง อ่ะซับพ่วง อืม
ที่จะขยับไปเป็นผู้บัญชาการ ที่จะขยับไปเป็นผู้ช่วยผบตร
ค่ะ
ขณะเดียวกันบิ๊กต่อก็คือ
พลตำรวจตรีต่อศักดิ์ สุขวิมลได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ผบชก.
นะครับไปดูพิธงพิธีกันนิดหนึ่งในภาพเห็นใช่ไหมครับในภาพเห็นนะฮะ
อืม นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ส่งมอบตำแหน่งกัน
ครับครับ ใน Facebook ของของของ รองต่อบางคนก็เรียกครูต่อแต่ต่อไปนี้เรียกรองต่อไม่ได้นะต้องเรียก
อืม ต้องเป็นผบ
เรียกผบ.ต่อนะต้องเรียกท่านผู้บัญชาการนะ
ต้องเป็นผบแล้วไม่รองแล้วนะ อืม
ใน Facebook ของ เรียกครูต่อกันแล้วกันเป็นครูของคอมมานโดตำรวจในประเทศนี้เกือบเกือบจะทุกทุกหน่วยทุกนายนั่นแหละ
อืม อืม
ครูต่อก็โพสต์อย่างนี้ครับไม่ต้องไหว้ครูกันแล้ว
ชกได้เลยเด็กๆ พี่หมูพี่ทินวางระบบไว้ดี น้องๆทุกคนรู้หน้าที่ว่าต้องทำอย่างไร ไม่ต้องบอกต้องจี้ พี่เชื่อในความสามารถของพี่ๆน้องๆ
เอาละครับพี่หมูพี่หมูพี่หมูก็คือก็คือพลตำรวจโท
ถอดรหัสว่า
ทิติราชหนองหานพิทักษ์
ค่ะ
อดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลางปัจจุบันก็ เปลี่ยนยศเป็นนายทหาร
อืม
ก็เข้าไปรับใช้ใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันพี่ทินก็คือ พลตำรวจโทสุทินทรัพย์พ่วงขยับจากผู้บัญชาการสอบสวนกลางไปเป็นผู้ช่วยผบตร
อืม
นะครับเข้าใจกันตามนี้นะ
อ่า
<laughs> เมื่อวานก็อำลาอะไรกันเรียบร้อย
มันสุดท้ายไง ส่งมอบตำแหน่งมอบภารกิจให้กับคนใหม่
สุดท้าย นะ
นะคะ ก็รอรอดูกันต่อไปนะคะ ตำแหน่งอื่นๆนะคะ